จะบอกว่าเมื่อกี้ที่อัดไปอ่ะ เมื่อกี้ที่พูดไปอ่ะคือไม่ได้อัดเลย คือไม่ได้อัดเลย อืมอ่ะโอเคได้ อ่าวันนี้เมนูที่เราจะทำก็คือ น้ำยาขนมเส้นเนอะน้ำยาขนมเส้นปลากระป๋อง ขอถ้าถ้าถ้าภาษากลาง ขนมจีนปลาน้ำยาปลากระป๋อง ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋อง ขนมเส้นน้ำยาปลากระป๋อง เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมาก มีพริกที่เราแช่น้ำเป็นพริกแห้งเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีมีกระชายที่พี่หั่นแล้วล้างเรียบร้อยแล้ว มีตะไคร้ที่หั่นเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะเอาโขลก มีอ่าข่าที่หั่นเรียบร้อยแล้ว เอาไว้โขลก แล้วก็มีหอมแดง หอมแดงอย่างนี้ แกะแล้วแล้วก็เดี๋ยวก็จะเอาโขลกเหมือนกัน แล้วก็มีกระเทียม มีกระเทียมหอมหรือว่าหรือว่าเขาเรียกว่าหอมเตนหอมเตน มีปลากระป๋องโอ้ ปลากระป๋องมันยังไม่ตายมันยังดิ้นอยู่เห็นไหมเห็นไหมดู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  ปลากระป๋องดิ้นได้ แล้วก็มีชาวเกาะอันเนี้ยเมื่อกี้อ้าว
เอามีอะไร
อ๋อให้ดูไม่ได้
มีใส่กะทิด้วยเหรอ
จะบอกว่าเมื่อกี้เพิ่งไปนั่งคันมา แล้วยกกระป๋องให้เขาดู ไปคั้นถึงบริษัทเขาเลยเนี่ยกะทิชาวเกาะ กะทิชาวเกาะ แล้วก็มีกะปิ กะปิ
กะปิคลองโคลน
กะปิคลองโคน
พอแล้วมั้ง
อันนี้กะปิ
กูก็จะแสบมือแล้วเนี่ย
ระยองก็มีน้ำปลาร้า มีอันฟอมีไข่หัวมีอาชีต้นหอมอันนี้คือแตงกวาแตงกวา ลูกเล็กเล็ก วิธีการตำเพื่อไม่ให้กระเด็นใส่ตา นี่เรามีถุงพลาสติกถุงหนึ่งแล้วเราก็ เจาะตูดมันเลย ไม่ต้องใหญ่มากนะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันหลวมจนเกินไป เราต้องเจาะเล็กๆให้มันฟิตๆนี้ <laughs> แล้วเราก็ตำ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  นี่ นี่เห็นไหม ไม่กระเด็นเลยตำแรงแค่ไหนก็ไม่กระเด็นเห็นไหมเพราะว่าพี่เจาะรูมันไม่ได้ใหญ่มาก ให้มันฟิตๆเข้าไว้ <laughs> โอ้ยแสบตา
แสบดิ
เออแสบตา โอ้ย โอ้ย
ขนาดบอกว่าไม่แค่
ใส่กระชายแล้วก็ตำให้มันละเอียดข่าตะไคร้ใส่ให้หมดใส่ให้หมด แล้วก็โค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  อย่าลืมนะทุกคนอันนี้ ฟิตแคนฟิตแคน <laughs> รอบก่อนฟิตทู <laughs> เครื่องแบบสุดเลยเนี่ย ให้ให้ไปดูเครื่องนี้ จะต้องตำให้มันแหลกๆก่อน ไม่ให้มันเป็นก้อนเห็นไหม
ภาษาเหนือวรรณกรรมวันนี้เสนอกำว่า ต่ำจนมันย่อยคำว่าย่อยภาษาเหนือแปลว่าละเอียด
ไม่บ้านผมเขาเรียกว่าไปปากนะ ย่อยแปลว่าอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ เอออะไรอย่างเงี้ย ต่อไป
ต่อไป
เราต้องใส่กะปิ กะปิหนึ่งช้อนต่อไปก็คือรสดีเราใส่นิดนึงเพราะเราทำอร่อยอยู่แล้วแล้วก็ผงชูรสอาริโยโมโตะ
แม่หอม
โอ้ยฟิตบ็อก เอ้ยไม่ใช่ฟิตบ็อกสิ ฟิตแคนนี่นะจ๊ะฟิตแคน ปลากระป๋อง เราใส่ปลากระป๋องสามกระป๋องนะจ๊ะโอ้ย มันดิ้น มันดิ้น แล้วก็ พยายามแยกเอาเอาแค่เนื้อปลาเนาะ เอาแค่เนื้อปลามาตำ เห็นไหมเห็นไหม อันนี้คือเนื้อปลากระป๋องเห็นไหมทุกคน
แล้วน้ำมันก็เอาไปใส่หม้ออะ
ใช่ถูกต้อง อืมมีแต่เนื้อปลาเห็นไหมดูดิ โอ้ย โอ้ย
โอ้ยโอ้ยปาก
มันดิ้นนี่เราใช้เนื้อปลาเนื้อเนื้อปลากระป๋อง อันนี้คือนี่นะจ๊ะนี่เราตำตำเครื่องอ่าน้ำยาปลากระป๋องเรียบร้อยแล้วเราก็ตำเครื่องให้โขลกให้มันเข้ากันหมดเลยนี่แล้วเราก็จะได้แบบนี้เห็นไหม นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะต่อไปเราก็เอาเครื่องที่เราตำเมื่อกี้ ใส่ลงไป นี่ มีแต่เนื้อดูดิ นี่ เฮ้ยเฮ้ย ลืมผิวมะกรูด โอ้ย เดี๋ยวเอาใหม่เอาผิวมะกรูดตำก่อน เห็นไหมเอามาวางไว้ตรงนี้มันไม่เห็น เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวก่อน ผิดพลาดทางเทคนิคไปนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้มันไม่เห็นจริงๆนี่นะจ๊ะเอ่อผิวมะกรูดแล้วก็หั่นอย่างนี้โขลกให้มันละเอียด ตำเสร็จเรียบร้อย นี่ แล้วก็ เดี๋ยวตักน้ำใส่ ตักน้ำที่เราตำมะกรูดเมื่อกี้ ก็เทใส่ ในระหว่างที่เรารอไอ้ น้ำขนมจีนให้มันเดือดก่อน ว้ายว้ายว้าย น้ำแตก โอ้ยนมแตกกะทิแตก อุ้ยกะทิแตกอะ จ๊ะพอเดือดแล้ว เราก็จะใส่กะทิลงไปค่อยๆใส่นะจ๊ะอย่าใส่เยอะ
เอา เอาเอาหกหมดแล้วเอา เอาเอาเอาตูดตูดรั่วตูดรั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอง
หอมมากอะ รสชาติคือดีมากอะ เด็กมาชิมดิ
อุ้ยแม่ช้อยออกมารำเลยค่ะ
อ่า น้ำยากะทินะจ๊ะ น้ำยากะทิปลากระป๋องว่ามันจะน่ากินน่ารับประทานแค่ไหน โปรด ดูในหม้อ โอ้ย โอ้ย ปลามันดิ้นปลามันดิ้นปลามันดิ้นโอ้ยนี่ เห็นไหมดูดิ นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เขินจังเลยอ่ะ เอาไม่ถามต่อว่าเขินเพราะอะไรมุกมุกแป๊กละตอบเองก็ได้หมูมันยอหมูมันยอหมูมันยอก็เลยเขิน <laughs> มุกแป๊กมากตอนนี้ตำหมูยอใส่ลูกชิ้นมีพริกมีผักชีฝรั่งมีมะนาวมีมะเขือเทศแล้วก็มีถั่วฝักยาวมีอย่างแรกอย่างแรกเราต้องเอา พริกใส่ก่อน ปลาของ เพื่อนน้องอัพนะจ๊ะน้ำปลาร้าพันร้านนะจ๊ะอร่อยมาก มากจริงดูดิ พี่ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะพี่ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะ น้ำตาล นี่
อ๋อเดี๋ยวมากิน
มะนาวบีบเข้าไป เนี่ยดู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  ดูดูดู อืม อ่าเครื่องปั๊บเราเอามาขึ้นมาใช่ไหมเราก็ต้องชิม อืมนัวมากเลยอ่ะพี่น้อย อีกหน่อยอีกหน่อย
เลิศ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 
เลิศ ก็ตำนี่ฮะ ตำให้ละเอียดดูดิใส่ไอ้ ผักชีฝรั่ง อ่าใส่ละ หอมเลยจ้า นี่ อร่อยมากมาก และนี่ก็คือเมนูของวันนี้นะจ๊ะทุกคน ตำหมูยอใส่อ่าลูกชิ้นปลา น่ากินไหมทุกคน แล้วก็ขนมจีนน้ำยา น้ำยาปลากระป๋อง อร่อยมาก ดูดิดูดิ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมข้นมากข้นมาก โอ้โห ควันแบบ สุดๆอะ มา ต่อไปเราต้องมาชิมกัน ขนมจีนใส่ ไว้ เยอะไปหน่อย แล้วก็เด็ดใส่ เด็ดใส่ เด็ดใส่ แล้วก็มีกระหล่ำปลีที่ หั่นเรียบร้อยแล้ว นี่เห็นไหม อุ้ยพูนเลยงอกนิดนึงอะไรอย่างงี้ คนจากนี้แล้วก็ ทำแบบไม่ได้เค็มนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบเค็มก็เอาน้ำปลามาเติมได้ ชิมก่อน อืมแซ่บเนี่ยจ้ะ นี่ อืม เยี่ยม อร่อยมาก เยี่ยม แล้วนี่ก็คือเมนูวันนี้ ถ้าเกิดใครอยากชิมก็ pre-order มาได้นะจ๊ะทุกคน พบกัน กับ อี พี ที่สามนะครับ วันนี้อย่าลืมกด subscribe กดกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย